สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับสวนกุหลาบหลวงนะครับโครงการหลวงห้วยผักไผ่ ศูนย์ทุ่งเริงนะครับที่นี่มีอาหารอร่อยแล้วก็มีสวนกุหลาบนะครับ เราก็ไปชมกัน ครับผม อยู่ตรงทางหางดงสะเมิงครับผม จังหวัดเชียงใหม่ เบอร์โทรที่นี่ครับ 0991351118 อาหารของสวนกุหลาบทุ่งเริงนะครับก็ นี่ครับสลัดนะครับ มีกุหลาบด้วยนะครับอยู่หน้าสลัด แล้วก็มี ซอสต่างๆ นี่เป็นแกงเลียงครับ น้ำผึ้งมะนาวกุหลาบ เพราะมีชาสมุนไพร สด7อย่างนะครับที่ อร่อยมากครับนี่มีคาโมไมล์สดด้วยนะครับ มีทั้งมิ้นไทยมิ้นฝรั่งมิ้นไทยก็สะระแหน่มีหญ้าหวานมีอะไรนะครับ นี่เป็นชาแบบชาสดที่ไม่ใช่ชาแห้ง นะครับสุดยอดมากอันนี้ ชุ่มคอจริงๆนี่ก็มีขายชุดละ50 บาทครับผม วันนี้จะมากินกุหลาบกันครับ ขนมจีนน้ำยาครับ มี2อย่างครับเนี่ย แคบหมูน้อยมาทานแกล้มครับสเตอร์เจียนกรอบ ยำไส้อั่วเห็ดนะฮะยำกุหลาบทูน่า ชาสมุนไพรสด7ชนิดจะมีมิ้นท์ญี่ปุ่น lemon balm USA มิ้นท์นะครับคาโมไมล์เลมอนไทม์หญ้าหวานและชาหอม ก็มีลูกพีชลอยแก้วด้วยนะครับ เค้กฟักทองญี่ปุ่นและเค้กผักกาดกวางตุ้งนะฮะ นี่เค้กผักกาดกวางตุ้งนะครับ นี่เค้กฟักทองญี่ปุ่นขอนิดเดียวยำ สลัดทูน่าใช่ไหม
ยำกุหลาบทูน่า
ยำกุหลาบทูน่าพูดผิดแล้วเมื่อกี้ยำอะไรเอ้ย เอาเมื่อกี้เป็นสลัดเฉยๆ
ใช่
อ๋อเมื่อกี้สลัดเฉยๆครับ
สลัดครีมสีเขียวเป็นอะโวคาโดสีเหลืองเป็นเสาวรสแล้วก็สีชมพูเป็นมันเทศญี่ปุ่น
ครับขอบคุณมากครับขนมมีเค้กฟักทองครับขนมปังกระเทียมเมนูราดข้าวก็มีข้าวราด ผัดผักนะฮะ แกงจืดผักสามสีไก่ดำตุ๋นยาจีน150นะครับลาบอีสานแฮมจินหัว150เป็ดอี้เหลียงลมควันปลาเรนโบว์เท้าลมควันครับ เห็ดหอมผัดน้ำมันกุหลาบครับโอ้ สุดยอด ซุปเหนือ โอ้มาครกเล็กด้วยครับ อาหารที่นี่น่ากินมากๆถ่ายรูปขึ้นทุกอัน
มันขม
ถ้าสิงหาพฤศจิกาก็จะมียำอะโวคาโดนะครับ ขนมจีนแกงเขียวหวานอะโวคาโดนะที่นี่เป็นแหล่งปลูกอะโวคาโดใหญ่ นี่ลาบครับ
เขาจ้างเนี่ย
หอมครับ พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเริงครับห้วยผักไผ่หมู่ 5 ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ส้มตำไทยประยุกต์ครับเป็นเส้นชายโยเต้นะครับหรือว่าเส้นฟักแม้วเนี่ย มาทำแทนมะละกอครับลูกฟักแม้วนั่นเองนะฮะ อร่อยมากครับเห็ดหอม ไส้อั่ว แหนมเห็ดหรือเปล่า ไส้อั่วเห็ด ไส้อั่วเห็ด สลัดทูน่ากุหลาบครับ แปลกดีครับ จะยำ Channel feelthai ใน YouTube นะครับ นี้เป็นยำอะโวคาโดครับ ยำอะโวคาโดครับ อร่อย ชากุหลาบเลมอนนะ แกงเหลียงกุ้งครับ นี่น้ำกูสเบอร์รี่ปั่นนะฮะหรือว่ากระทกลกฝรั่งนั่นเอง นี่ครับน้ำกุหลาบต้มยำนะฮะ
มีพริกด้วยค่ะ
มีพริกด้วย เมลอน อิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วครับ พบกันใหม่ครับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทาง มาฝากกันครับผมสวัสดี